ทีเด็ดพระเอกของเราครับสุดท้าย
ครึ่งหม้อ
พี่น้องเรา นี่ทีเด็ดของเรา มาพี่น้องเราตั้งกล้องขึ้นมาเลยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
น้ำจิ้มกับเผ็ด
น่ารักฮักแพงสุขุทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่กินหมูกระทะนำกันเด้อพี่น้อง
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนหยัง
หมูย่างเกาหลี
โอ้หมูย่างเกาหลีว่ะ เออเอาเป็นหมูย่างเกาหลีว่ะพี่น้อง <laughs> นั่นน่ะทีเด็ดเพิ่น
มาเด้อพี่น้อง
เอ้ยคักขนาดนี้ ผักเข้าก็มีหลากหลายนะแม่เนาะ
ใช่
ไข่มาเป็นแผงน้ำจิ้มรสเด็ด เอา โคตรพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินหมูกระทะนำกันเด้อจ้า หมูย่างเกาหลีแม่นบ่แม่นหมูกระทะ
เอิ้นดูหลายจนเคยกิน
เออ ข้อยก็อยากเอิ้นแบบแปลกไหมแม่นหยังเอามามุดทั้งหลังข่อยบาดนี้
มัน มันก็อยากครึมๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันฝนนะแม่เนาะ
ฝนตก
ครับ
ฝนตกอีหลากินเส้นบ่นี่แม่ลวกเส้นมาม่าให้
เดี๋ยวพ่อเบิ่งกล้องให้ก่อน
บ่ซิมเบิ่งน้ำซุปก่อนดูแซ่บอยู่บ่
ก็ว่าสุดยอดนะ คุมไฟให้ดี
อยากจางจะหน่อยน้ำซุปก็ได้ มาค่ะมาพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องนั่งให้กำลังใจแม่
ข่อยเป็นคนกินแบบกินรสชาติอย่างหยังก็แล้วแต่นะต้องออกเค็มจะหน่อย
นะ อีลี่กล้องลุงป้าให้ยังออกมาพี่ มันจะค่อยลี่กล้อง
แม่ลวกเส้นให้ ลวกเส้นลวกกุ้งเห็นบ่เนี่ย
อันลบที่หลังแม่เลยว่ายังเลยลี่กล้องพี่น้อง
ฝนก็ตกหากะเซา ตกหงี่แต่มื้อเช้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย มาดูกุ้งสุกหรือยัง
ยังห่านดังเจ้าน่ะ เอากระแพร่ไม่นอนยังอยู่ ให้มันฮ้อนแห้งแม่ก็อ่อนไฟลง ถ้ามันเศร้าฮ้อนก็หมุนไฟขึ้น คันเอาแบบมันข้างหลังก็แตกโป๊ะโป๊ะเลยเด้หมอแบบนี้
ข้อยว่าใช้เตาถ่านดีกว่าเด้อพี่น้อง สำหรับข่อยอันนี้มันก็สะดวกสบายบ่อนว่า
เวลาอยู่ในเมือง
บ่ต้อง บ่ต้องมาดังไฟนะ
เวลาเขาอยู่ห้อง แบบใกล้กันจังซี้
เสร็จมะนาวก่อน มันเย็นก่อน มาเด้อพี่น้อง เที่ยงแล้วข้อยก็จักสิกินเพียง
อืม
เป็นบ่ายละ
เออเข้าอยู่
นอนตื่นสวยมื้อนี้ก็ได้ จน 10 โมงยังตื่น ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อืมนิ้วโป้คน มันคือของพอครับ อืม มันคือกันครับ
มื้อนี้เลขออกเด้อพี่น้องเด้อ รวยๆเฮงๆวันที่ 1
แม่ แม่นี่ <laughs> นิ้วโป้ไหม มันคือของพ่อครับโอ้เป็น
บ่ต้องตรวจ DNA ยาก
อืม
หมูนี่คือเผ็ดเนาะ พระเจ้ามัก
เขาเจ้ามักแบบ
ใส่พริกนำสิ ลูกอ่ะ
กินในเจ้าบ่ล่ะ
กินนี่เรามั่ง
อ่อนเด้อ
เส้น มันยังร้อนอยู่เลย
อืม
เส้นนี่กินเส้น เด็กเส้นก็ต้องกินเส้น จะเส้นเพียงดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เส้นน้อยเส้นใหญ่
มาพี่มาเมื่อแม่ได้เห็นบ่ ลบกล้องลบลุงป้าไปอยู่ทางหลังแม่นี่ลองสอบเดิน เห็นก่อนแม่ลองถือมาถือมาข่อยดูให้เพิ่นมาทางพี่สิมาหรอก เนี่ยมาเลย ถือมาถือมาลูก แม่เด้อ อ่าฮะ
มาค่ะมา
อืม
เอามาพักแต่ก็บ่มีฮอตพักฮอตเพิก
อืม
ใส่ผักบุ้งก่อน
นั่นคือสอบที่แม่เลย
ใส่เห็ดนำ จ้าจะแม่นตอนใหญ่พวกนี้พี่น้องจักผู้ใดสิไปกินตอน หาวแผ่นดินกัน แต่ว่าเห็ดใหญ่นี่
สี่เขา
คือมื้อนี้ผู้ใดเฮ็ดธุรกิจอันหมูกระทะนี่เด้อพี่น้องรวยไว คนมักกิน
ยังมาแรงเต็มร้าน
เคยมีทุนมีฮอนนะลงทุนเฮ็ดหมูกระทะนี่เนาะ มีที่แคมทางซะละ ขายดี เด็กน้อยมักกิน บ่แม่นหยังดอก เด็กน้อยผู้ใหญ่นี่ละ ปิดไฟก่อน
ร้านก็ต้องมีหม่องจอดรถดีๆ เนาะ
นั่นนี่ กินบ่นี่
นะ พอมาน้ำลายแตกน้ำมันตั้ง นี่แหละ น้ำลายแตกน้ำเห็นแล้ว
เก็บมือถือพ่อ
มา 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 มาพี่ เอา ไป
บอกว่าอย่าลืมมันเด้อ เหรอ บ่เอามันให้ข่อย ผู้ขายค่ะ เขาบอกว่าอย่าลืมมันให้ข่อยเด้อ
พ่อกินให้ดู
ครับพะนะ มาเพื่อนบ่มีเอาจักตอนมันตอนหนึ่งก็บ่มี
แม่ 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 เอาไปเล่นด้วย กินลูก
กินโลด
กิน เอา เก่งจังเลย เห็นบ่ ที่มึงเราบ่แซ่บบ่ พี่ พ่อถือให้ เนาะ เดี๋ยว ดีแล้ว นี่พ่อกินให้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง
มีไข่
เนี่ย
ฮ้อนนะพี่น้อง กินยากนี่ โอ้ย จักมันหยังดอกมานามัก แต่ข่อยก็บ่ฮู้จัก ข่อยบ่เห็นว่ามันกินอีหยังเป็นชิ้นเป็นอันให้ข่อย แต่ละมื้อนะ คือว่ามันอยากมันกินเองเด็กน้อยนะ มันจกกินโลด เฮ็ดข้าวต้มมาเป็นหม้อก็เสียถิ่มละล่า บ่กิน ข้าวต้มข้าวโจ๊กก็ได้ แบบเวลาเขาอยากหาจ้ำน้ำซีอิ๊วก็กิน บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเนาะ มันสิมาตั้งหน้าที่โอย เฮ็ดให้เราก็บ่กินเนาะ เฮ็ดมันเปลือง
กินนี่ก่อนนะลูกนะ พ่อให้กินเนี่ย
บ่ฮู้แล้ว
อร่อยจังเลย นี่อร่อยจังเลย
ข้อยสิเอาอันนี้ลงน้ำซุปก่อน
อยากว่ากิน
ข้อยสิเอามาม่าลงน้ำซุปนี่ เออ ต้มมาม่าเลยบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เป็นมาม่าต้มแล้วบัดนี้ แซ่บแล้วบัดนี้
แม่เพิ่นบ่กินดอก
บ่กินแล้ว เอามาแม่จะกินเอง
กินเลย นั่งเล่นอยู่นี่แหละ ลูกป้าเห็นไหม เดี๋ยวนั่งตักอร่อยไหม อากาศมันก็สิเว้า มันก็ถึงบ่มีแดด แต่มันก็มีความร้อนอยู่เลย
เอ้า
มันเอ้ามันพี่น้อง
ก็กินยากลูกเนี่ยมันร้อน
แมวเกียร์หาเลยเหรอ
หมอนบ่ผดเนาะมันอยากให้มันผดนี่
อืม แต่มันสดแล้วก่อน
30 กีบนี่เห็นบ่
อืม
30 กีบป้าตอนนี้ขอบ่กินเด้อขอให้เจ้ากินจ้ะ
เออเอากินก็กิน
มันใหญ่โพด <laughs> มันใหญ่โพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ เอาลงมาใส่ไว้เลยหลายๆเต็มๆเลยมันจะน่าได้กินน่ะ
เห็นไหม
เออเอาลงมาไว้เลยกล่องเต็มเหมือนนั้นเลย มันจะงามนำ
สุกแล้วเนาะ
อืม ซุมนี้เอาออกมามันสุกแล้วเอาใส่ไว้
มันบ่เอามันให้ข่อยนี่
กล่อง เออ นั่น เต็มเลยกล่องจุนๆเลย
ลวกน้ำ
ลวกความเออ
เอาแบบนี้เลยเด้อพี่น้องคือ
อืม
พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
แบบนั้นล่ะ
มาบาดนี้กินมา อันนี้เอาลงมาข้างล่างค่ะ
เออเก่งจังเลย ลูกข่อย อันนี้บ่ฮ้อนก็หมุนไปเกียร์สอง
อันที่หนึ่งแล้วมันเนี่ย พอดีเราควรจะออกไปซื้อเลข
พอมึงกล่องให้เพิ่นก่อน
จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แบบนี้จะสวยมากเลย ครับสวยงาม แซ่บครับ เอาน้องชิมมันมา แผ่นใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่กิน
ใส่มืออ่ะ
ใส่มือเลย ง่าย
สะอาดอยู่ดอก
คนบ้านนอกเขา เด้ อืม อืม
มีปลาหมึกยังไง
น้องพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนี่ย
แล้วก็ว่าอยู่
อืม
หยิบกินนี่จำด้วยกันจำแบบนี้จำแบบนี้ กินง่ายกว่ากัน
อืมนะ
เอาดอกทู่ๆเนื้อมาให้ไง
อืม อืม
กำลังผด
อืม
<laughs> คั่วเลยค่ะคั่วหมูกระทะ
อืม
คั่วหมูกระทะนะคะทุกคน มากินนำกันเด้อเจ้า อาหารบ้านเฮาเด้อ อาหารจากเมืองนอกพุ้นแหละ จะนำเข้ามาบ้านเฮา เฮาก็ได้กินของแซ่บๆ นำกันเด้อ อาหารเกาหลีญี่ปุ่น เกิดมาก็บ่เคยได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะได้กินนี่แหละ มะนาวกุ้งบ่ เผ็ดมาม่าแซ่บ เผ็ดมาม่า ข่อยมักได้พี่น้อง เผ็ดมาม่า แซ่บกว่าวุ้นเส้น
จ้ะ ผักบุ้งกินสดเลย
เอาจานมา เอาให้ กดบล็อกบล็อก
กินให้โชว์พี่น้องเบิ่งเฮา สองผัวเมียเฮา
เขาเอิ้นกินหรือสิแตกล่ะ ทั้งกินทั้งสิแตกแล้วนำกันแหละเนาะ
แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน
ภาษาบ้านเฮาเขาก็เอิ้นแบบนี้ล่ะ
แล้วก็หาดอันนี้ก่อน หาดซอสเข้าไปก่อน น้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มก็บ่เผ็ด เขาทำเหมือนกับ <laughs> ว่าเหมือนเขาขายให้กับเด็ก ถ้ามันเผ็ดอีกจะหน่อยเจียวเลย ฮ้อน นั่งเตาไฟก็ฮ้อนแล้วบัดนี้ กำลังพดมา เลอะเทอะ ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
คันแต่ว่าคันเฮาเอาเตามา มันแบบ มันบ่ง่ายขึ้นนี่เนาะ
เบิ่ง เออ
เอาวันลงก็ได้แหละ เอาเหลือเกียร์หนึ่งเลย
บ่ลวกแล้วบัดนี้
เออ ลวกได้บ่
โอ้โหย คีบก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เออ เออ บ่ ข้อยอยากกินอันปลาหมึกนี่นะ มันแซ่บบ่ ข้อยอยากลองเบิ่งปลาหมึกอันนี้ มันเป็นแนวใด มันคือเป็นแนวนี้ มอนไฟก่อนเด้อบัดนี้ มันอูดมาใส่หน้าข้อย
ปรุงกินเลย มาเด้อพี่น้องทั่วโลก
ปลาหมึกมันคือเป็นอันนี้
คีบบ่เป็นก็ตั้งใจคีบ
ปลาหมึกกรอบว่ะ
กุ้งกระโถกพอดี เอา อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องมาแล้ว
จ้ะ ก็สิแล้วโดนเติบเนาะ กินยากมันฮ้อน สวัสดีค่ะ
คลิปนี้บ่สุภาพได้ขอโทษขออภัยในการช่วย